ไป ไปโอ้หน้าแดงแล้วอ๋อน้องไม่ไหวแล้วเอออ้าวปล่อยตัวลงมา อู้ต้องรีบปล่อยตัว ตะกี้หน้าแดงเชียเขินอีกแล้ว ไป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  โอ้โอ้หน้าหน้าแดงแล้วเขินเขิน แล้วเราก็ค่อยๆยืดอ้าตัวแตกแล้วอะไรครับเนี่ย สวัสดีครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Obby กันบ้างนะครับกับเกม Don't Break Obby นะครับแปลง่ายๆตรงตัวก็คืออย่าทำให้ แตกหักหรือว่าอย่าไปทำลายมันนะครับ Obby นี้เป็นแนว Side Scrolling นะครับภาพด้านข้างนะครับวิธีเล่นก็เรียบง่ายมากก็คือเราต้องพาตัวเราไปยัง จุดหมายที่อยู่ตรงนี้นี่น่าจะเส้นชัยนะครับ ด้วยการลากนี่ลาก มาแปะเพื่อเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆนะฮะ นี่วิธีเล่นง่ายมากเกมนี้เหมือนจะสร้างมาได้หนึ่งปีแล้วนะครับแต่คนยัง active ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับเรามาดูกันว่าเราจะเคลียร์เอ๊ะมันมีกี่ world อ่านี่ตอนนี้มียี่สิบเอ๊ะ world หรือ level อ๋อเกมนี้มีแค่ยี่สิบเลเวลเหรอฮะ อืมเรามาดูกันว่าเราจะเคลียร์ได้ครบยี่สิบเลเวลภายในคลิปเดียวหรือเปล่านะครับผมก็นึกว่าเป็น world นะเนี่ยที่มาของชื่อเกมนี้นะครับก็คือถ้าเรายืดเยอะไปเห็นไหมอาการของตัว อวตารของเราเริ่มออกนะฮะ ถ้าดึงจนสุดก็โอ้ไม่ไหวแล้วตาย อือฮึ นั่นแหละฮะ Don't Break Obby นะฮะ โอเคเราค่อยๆไต่ไปนะฮะอ่ะฮะ อ่ะฮะ แต่มันก็ไปได้ไกลอยู่นะครับทุกคน อ่ะฮะ เราก็ต้องพยายามพาทุกส่วนของร่างกายมาให้หมดนะฮะ โอเคเอ๊ะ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  นี่อ่าได้แล้วก็คือเอาหัวมาเข้าวงเส้นชัยให้ได้นะครับ เอ๊ะมีแค่ยี่สิบด่านจริงสิทำไมน้อยจังทุกคน อ่ะฮะไปด้วยความรวดเร็วอ่ะฮะ นี่เราจะไม่สำรวจด่านหน่อยเหรออ๋อมีเหวอยู่ด้านหน้านะครับ กด claim free spin ซิเราจะได้อะไรมาเป็นของช่วยเหรอทุกคน อ๋อต้อง like และ join group ก่อนนะครับไม่เป็นไรไม่เอาก็ได้ <laughs> โอเคไปไป ไอ้เว้ยดู เขาโอ้ เขาไม่ต้องเกาะเราคลานไปกับพื้นก็ได้เนาะแต่มันก็ดูแบบ <laughs> น่ารักแปลกๆหรือว่าน่ากลัวแปลกๆดีทุกคนนี่บางทีค่อยๆกระดื้อไปแบบนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ขึ้นมาแล้วก็โอ้ยผมดูไม่ออกเลยว่าส่วนไหนคือส่วนไหนทุกคน <laughs> อ่านี่แขนโอเคแล้วก็ น่าจะแดงอ่าถ้าลากเข้ามาโอ้ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอ้ยสิ่งเนาะมันพาอ้าวนี่ไงผมพยายามจะหาทางแบบพาทั้งตัวกระโจนเข้าไปนะฮะโอ้ยังมีวิธีอยู่ด่านที่สามแล้ว อือฮึ อือฮึ เอ๊ะทำไมมันยังขึ้นเลเวลสองอยู่เลยอะอ่ะฮะ อ่ะโอ้ มีอุปสรรคเพิ่มเติมด้วยทุกคน ข้างบนมีวงเลื่อยนะฮะต้องระวังนะครับเราเป็นสไปเดอร์แมนก่อได้ทุกอย่างนี่มันตัวอะไรครับเนี่ย โห ไกลจังต้องไป ด้านล่างหรือด้านบนเหรอฮะ อืม ปะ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 ไป ผมว่า อู้หน้าแดงแล้วหน้าแดงแล้วหน้าแดงแล้วเขินนะเราอ่ะหน้าแดงเชีย โอ้ เกือบ เห็นน้องอ้าปากแล้วอะ ก็คือจะไม่ไหวแล้วอะ เอออ๋อ นี่แล้วก็นี่ไปขึ้นไปให้หมด อืมถ้าโดนดึงแค่ส่วนเดียว มันเหมือนก็ยังชิวๆอยู่นะฮะโอ้ยปล่อยขาได้เอ้ยนี่ปล่อยตัวตกลงมาก็ได้นะครับถ้าเราปลดออกหมดนะฮะด่านที่สี่นะครับ อืออ๋อหรือว่าเขาจะบอกว่าเราผ่านมาสามด่านแล้วนะครับน่าจะใช่นะ อืมน่าจะไปด้านบนเนาะ อ่ะฮะอันนี้ไปทางนี้ หน้าแดงหน้าแดง นี่เหมือนแมงมุมเลยบางทีก็แอบน่ากลัวนะครับ ไป ไปโอ้หน้าแดงแล้วอ๋อน้องไม่ไหวแล้วเอออ้าวหัวติดทำไงอะกลับมาแล้วก็มาลากหัวขึ้นไปไม่ได้สิ อ่ะฮะอ่ามาได้แล้ว ข้างบนเป็นแพลตฟอร์มสีแดงแบบนี้แสดงว่าโดนน่าจะตายนะครับอ่ะฮะ มีเลื่อยด้วยทุกคนอืมก็ต้องเกาะแต่ด้านบนเนาะ เอ๊ะหรือว่าด้านล่างก็ไปได้ ด้านล่างเหมือนมีทางไปเลยผมว่าด้านบนดีกว่าเพราะว่าถ้าด้านบนไม่เจออะไรเรายังปล่อยตัวลงมาได้นะครับ อ่ะฮะใน ในแล้วก็เราก็ถ้าไม่มีอะไรก็อ๋อค่อยๆไต่ลงไปได้เผื่อมันเป็นเหวนะฮะ นี่ไงเจอแล้วแล้วก็ปล่อยมา ปล่อยมา ปล่อยเย่ด่านสี่เรียบร้อยนะครับเฮ้ยชิวเราจะเคลียร์ยี่สิบด่านด้วยความรวดเร็วทำไมคนยังเล่นด่านนี้กันเยอะอยู่เลยทุกคนมันดู ไม่เห็นมีการอัปเดตเพิ่มเติมหรือว่าต้องจบ world แรกก่อนถึงจะมี world ถัดไปครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ต่อยได้ไหมเอ้ยทุบเข้าไปทุบเข้าไปไม่ได้นะฮะลงไปด้านล่าง โอ้ต้องมาเปิดสวิตช์นะฮะ อ่ะฮะข้ามไป ข้ามไปเอ่อ <laughs> เอ้ยมาได้อยู่ไป ไปโอเคโอ้ยไหว ง่ายอ่ะฮะ อันนี้แค่น่าจะสอนการใช้สวิตช์เปิดประตูนะฮะ โอเคไปด้วยความไอ้เริ่มมีดักแบบชัดเจนแล้วนะครับ อ่ะฮะแล้วก็นี่ แล้วก็นี่ วิธีเล่นผมว่าง่ายตรงที่เราก็เอาจุดที่ไกลที่สุด ไล่ไปข้างหน้าเรื่อยๆไม่ไม่ไม่ ไม่ง่ายแล้ว เกือบ นึกว่าจะขิดซะแล้วนะฮะทุกคนอือฮึแล้วก็ เอ้ยนี่สวย ด่านหกเรียบร้อยนะครับต่อไปเราไปที่ด่านที่เจ็ดนะฮะอืมไต่ไปด้านบนน่าจะดีกว่าโอ้ดีกว่าจริงด้วยมีสวิตช์นะฮะ ที่เราต้องไปเปิดประตูอ่ะอ่ะ ยังไม่โดนดีเลยทุกคน อ่ะอ่าตัวขาดหรือว่าเราตัวขาดหรือว่าเราโดนเลื่อยผมก็ดูไม่ทันเหมือนกันนะครับ เพราะมีตัวช่วยมันง่ายไปเปล่าทำให้แบบ อมตะจากการโดนเลื่อยถ้าดูไม่ผิดนะผมแบบปิดไปไวๆนะฮะ อ่ะฮะ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าได้แล้วมา ลงมาแล้วก็ โอ้ยมีดักเริ่มดักเยอะแล้วนะทุกคน นี่ไม่ใช่ว่าด่านยี่สิบมีเลื่อยเป็นแบบร้อยจุดเลยเหรอ โอ้อ่าอ่าเออหัวห้อย อ่าฮะอ๋อนี่ไงโอเคดีนะแต่ละด่านมันไม่ไกลมากนะครับ ไปไปอ่าเกือบ เรียบร้อยด่านที่เจ็ดเรียบร้อยครับ โอเค โอ้เกือบเกือบจะตัว ตัวขิดนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บางที เห็นเพื่อนห้อยแบบนี้ก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะฮะดูหล่อๆนะทุกคน ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปอ่ะฮะ อ่าอันนี้ปล่อยตัวลงมาน่าจะได้เลยเนาะ อย่าบอกนะสวิตช์อยู่บน ว้ายืดแรงไปโถ เพื่อนยังไม่ไปถึงไหนเลยเหรอ เออต้องระวังตัวมันยืดลงมาด้วยทุกคนแล้วก็ระวังการที่เราจะยืดไกลไปนะครับ เดี๋ยวน้องจะขิดเอา เอาไปแปะ ไปแปะ แล้วก็ ปล่อยตัวลงมา อู้ต้องรีบปล่อยตัว ตะกี้หน้าแดงเชียเขินอีกแล้ว ต้องลอดไปด้านล่างเหรอฮะ เอเอไปได้แล้วนะไถพยายามไถไปไถไปอู้ห้ามโดนสีแดงไหมทุกคนผมว่าห้ามนะ อ่ะฮะ อ่ะฮะ แล้วก็อ่ะฮะ โอ้ย โอ้ยแอบเกรงมือนะครับทุกคน อ่าแล้วก็ขึ้นไปเยี่ยมด่านแปดเรียบร้อยเมื่อยแอบเมื่อยแขนนะเนี่ยเอ้ยแอบเมื่อยมือนะครับเนี่ย ไปทางไหนดีอ่าเพื่อนตัวแตกไปแล้วยืดไกลไปนะฮะ อืมผมว่าลงไปด้านนี้แหละ เอ๊ะ ไม่มีนี่โถเพื่อน เพื่อนโอ้เอาละ ด่านนี้ตึงๆแน่นอนดีนะที่เราไม่ได้ไปด้านซ้ายนะฮะ อ่ะแปะก่อน เราต้องแปะเราต้องแปะอย่าปล่อยให้ตัวห้อยลงมานะครับอ่ะฮะ นี่ นี่ โอ้ โอ้โอ้ขึ้นมาขึ้นมาโอเค อ่ะฮะแปะแปะแล้วก็ ขึ้นไปด้านบน อือฮึ แล้วแล้วเพื่อนจะยื่นแขนลงไปทำไมอะนะ ก็นั่นน่ะสิตัวแตกเลยไหมนะนี่อยู่ตรงนี้เองแล้วก็ ใจเย็นอย่ารีบ แล้วก็ปล่อยตัวลงมาเรียบร้อยด่านที่เก้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปด่านที่สิบแล้ว อ่ะฮะโอเค โอ้เอื้อ โอ้เดี๋ยวตัวแตก คืออ๋อต้องไต่ตามเพดานนี้ไปปะ ด้านล่างไม่น่ามีอะไรนะครับ หลักๆเลยอ่ะทุกคนต้องอย่าลืมแปะกำแพงนะครับโอเค โอเค อ๋ออ๋ออันนี้มีแค่สวิตช์แสดงว่าประตูอยู่ด้านล่างแน่เลยทุกคนอ่ะฮะมานี่ มานี่แล้วก็ถ้าจะปล่อยตัวก็เอาให้ปล่อยปุ๊บรีบปล่อยลงมา เกือบตัวแตก อ่าเรียบร้อยด่านสิบผ่านครึ่งทางแล้วทุกคน เฮ้ยทำเวลาดีเนี่ยแป๊บเดียวเองอึสอึส อึสอึสเออต้องลงไปด้านล่างนะครับแต่ผมว่าเอ้าผมนึกว่าจะมีกับดัก ดักไว้ซะอีกนะครับโอเค ผมว่าด้านหน้าน่าจะกับดักเยอะนะฮะถ้าตรงนี้ไม่มีอะไรอือฮึอือฮึ นั่นไง อืมโอ้ต้องเปิดประตูแล้ว เอ๊ะอ๋อประตูอยู่ตรงนี้เหมือนกันโอเคผมนึกว่าต้องไปข้างบนไปไป ขึ้นโอ้ประตูสามประตูเลยสามบาน อ่ะฮะแล้วก็อันนี้ต้องก่อด้านบนนะครับแล้วก็เอาที่ไกลที่สุดมา อ่ะฮะ แล้วก็อึสคิดว่าต้องมาใกล้ กับกำแพงได้ ตัวจะไม่แตกใช่ไหมโอเค ต้องดูสีหน้าของน้องอวตารด้วยนะฮะอ่ะฮะ อ่ะฮะโอเคไปไป ไปแล้วก็ขึ้นอ่าขึ้นเรียบร้อยด่านสิบเอ็ดเรียบร้อยแล้วโอ้เริ่มไกลขึ้นแล้วทุกคนด่านะ เอออันนี้ ทุกคนคิดว่าต้องไปด้านล่างหรือด้านบนครับเนี่ย หรือว่าน่าจะไปบรรจบกันนะฮะไปด้านบนน่าจะดีกว่าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้อุ้ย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 ห้อยห้อย แล้วก็ อ๋อมาด้านบนถูกแล้วครับด้านล่างมันจะลอดเลื่อยยังไงก่อนระวังแขนไปโดนนะครับ เหมือนว่าไปโดนนิดเดียวก็น่าจะตัวแตกเลยนะฮะ หน้าแดงไหมหน้าแดงแล้วแล้วก็ รีบขึ้นไปแปะ แปะแล้วก็แปะนี้หน้ากลับมายิ้มแล้วนะฮะ อ่ะฮะอ่ะฮะ ไปอืมยังไงต่อ ไป ไปไป ปล่อยตัวลงไปเออเลยทำไมอ่ะทำไมเข้าให้เราหน่อยก็ไม่ได้ระวังตัวแตกเอ้ยเรียบร้อยด่านสิบสอง อันนี้รู้สึกง่ายกว่าด่านสิบเอ็ดอีกนะฮะ หืมอันนี้อยู่ในบ้านเหรอด่านที่สิบสามแล้วนะครับทุกคน โอเคไป เออ อ๋อต้องไปกดสวิตช์อืมระวังอย่าเพิ่งปล่อยตัวไปนะฮะเอาให้แน่ใจก่อนว่าด้านล่างไม่มีกับดักดักเรานะฮะ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปอู้นั่นไงเอ้ยเลื่อน อ่า ไม่โดนใช่ไหม ไม่โดนครับโดนแล้วตายเลยไหมทุกคนอืม มันจะเลื่อนขึ้นไหมครับเฮ้ยมันจะเลื่อนขึ้นจริงด้วยงั้นต้องรอไปข้างบนนะครับเดี๋ยวจะสคริปต์ไปด้วยความรวดเร็วโอเครีบไป อ่ะฮะ โอเคแล้วก็ไปข้างบนนี้นะครับ โอ้กับดัก นี่มัน ก้าวกระโดดกันเกินไปหรือเปล่าแล้วก็ เอาที่ไกลที่สุดมาแล้วก็อ่ะฮะ โอเค อ่ะฮะขึ้นมาบนนี้ก่อนแต่ตรงนี้ผมว่าข้างล่างมีกับดักแน่เลยทุกคน อุ้ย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 เกือบเกือบยืดยาวไปนะครับต้องระวังนะครับ เราต้องใจเย็นระดับหนึ่งนะเกมเนี้ย อือ ผมว่าโห พอต้องมานั่งค่อยๆทำอะไรแบบนี้แอบเหนื่อยนะครับเนี่ย อ่ะฮะ อ่ะฮะ เอออยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะโอ้ยดีนะไม่ปล่อยตัวลงมา หน้าแดงเอ้ย ข้ามมา โอเค โอ้ยดีนะไม่งั้นถ้าเรารีบเราก็ต้องเดินไกลใหม่อีก ด่านที่สิบสามเรียบร้อยแล้วต่อไปด่านที่สิบสี่ เอ๊ะมีปุ่มเหรอ อือฮึ เอ๊ะหรือว่าต้องแตะปุ่ม นี่ ต้องแตะปุ่มพร้อมกันทั้งสามปุ่มนะครับเป็น mechanic ใหม่ที่เข้ามานะฮะ เอ๊ะด้านล่างเหมือนมีเส้นอะไรเหมือนสายไฟ โอ้โห ลงไปโอ้ย ลงมา โอเค ยังไงอะแป๊บนึงนะ โอเค มาทางนี้ โอ้ยอย่าบอกนะต้องไป ข้างล่างเนี้ย แป๊บนึงนะยังไงทุกคน ไม่ไม่ไม่ โอ้ยตายอ่ะ ยืดแขนยาวไปนะครับโอ้มีตัวช่วยนี้อย่างโกงอ่ะสามารถยืดแขนให้ยาวไปได้สองเท่านะครับปล่อยตัวลงมาด้านล่างใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบขิด น้องหน้าแดงอ้าปากโหวแล้วนะเอาตัวมาก่อน เอาตัวมาก่อนเอาตัวข้ามมาข้ามมาข้ามมา เออข้ามมา ดื้อจริง แล้วเราก็ค่อยๆยืดอ้าตัวแตกแล้วอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยผมว่าผมก็ค่อยๆยืดเลยนะ ปล่อยรีบปล่อยเอ้ยโดนอะไรครับเนี่ยอ๋อโดนกับดักด้านล่างแน่เลย เออถ้ากองอยู่ด้านล่างผมก็กลัวจะโดนกับดักด้านล่างไง ไม่ไม่ไม่อันนี้ต้องปักลงแบบนี้ อุ้ย มันต้องสุดจนอ้าปากหวอเหมือนกันนะน่ะเพราะถ้าเลยไปอีกนิดนึงอ่ะขิดนะฮะ โอเค เออไปเร็วไถไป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  เยี่ยมด่านที่สิบสี่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยากจริงแล้วทุกคน อ่ะฮะ อ่ะฮะอ้าวแล้วผมจะไขว้มันทำไมวะเนี่ย โอเคแล้วก็อันนี้มีหนึ่งปุ่ม มีปุ่มที่สองไหมอะ โอ้ อ๋อต้องกดปุ่มไว้เหรอฮะ เอ้ย เรียบร้อยทันนะครับด่านที่สิบห้า มันเหมือนต้องเล่นกับพลิกความเร็วอะไรบางอย่างนะฮะอันนี้ต้องเปิดประตูแน่เลยทุกคนแต่ข้างบนมัน เอาละเออ เอ้าอันนี้เราจะโดนไหมลอง อุ้ยไม่โดนนี่ไป อ้ายเกือบ โดน ตัวเล็กกว่าหัวนะฮะตอนแรกไม่โดนก็นึกว่าจะรอดโธ่ สรุปว่าเส้นชัยอยู่ด้านบนนะครับแต่เราต้องกะดีๆนะฮะอ๋อฮะ อือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึ เรียบร้อย เรียบร้อยโอเคดีนะที่ด่านหลังๆไม่ยาวนะครับแต่ต้องเล่นกับความเร็วนะครับอ่าอันนี้คือ อ่ะเราลองไปด้านนั้นเลยแล้วกันนะฮะอุส อุส อุสนี่เรามีขนส่งนะครับช่วยพาตัวเราไปนะฮะขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนแล้วก็ปล่อยปล่อย อืมก็ต้องขึ้นอยู่ดีเหรอ เพื่อนี่ก่อตรงนี้ อ่ะฮะอุ้ยเกือบปล่อยไม่ทันโอเคแล้วก็อ๋อ อืมผมว่าต้องใกล้กว่านี้นะอ้ายโดนเฉยอะไรครับเนี่ย ผมน่าจะปล่อยค่ะอ้าย แบบเดิมมาดีแล้วทุกคน เราไต่เฉพาะแขนด้านบนไปก่อนนะฮะนี่ นี่แล้วก็ให้มันพาเราไปก่อน มันเหมือนแบบเป็น หินให้เราอยู่แล้วว่าแบบปล่อยแค่ขาปล่อยขาไว้นะครับมันจะทำอะไรได้สะดวกขึ้นนะฮะโอเค อืมโอเค อุ้ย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  ด้านล่างตายปะอ๋อตายนะครับ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนแล้วก็ อ่ะฮะ อือฮึนี่อ่าแขนอยู่นี่ขาอยู่นี่ ขามา โอ้เรียบร้อยสิบเจ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนด่านที่สิบแปดด้วยความรวดเร็วแล้วก็ปล่อยแขนเลย อ้าว คืออะไรครับเนี่ยอ๋อมีปุ่มโถ อ่ะฮะอ่ะ อ๋อแสดงว่าเราต้องไต่ด้านล่างเนาะ ไม่ไม่ใช่ไต่ด้านบนนี้ ตะกี้โดนทับเอ้า อ๋อถ้าลูกบอลลงมาตรงนี้ประตูด้านบนจะเปิดนะครับเอ่อแป๊บหนึ่งนะนี่เหรอ อ้ายโดนอยู่ดีโธ่แต่ตะกี้ถ้าเรา เอ้ยยังไงนะ นี่ แล้วก็กดแล้วเราต้องรีบปล่อยอ้าว ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยอะ ไป ไป อ่ะฮะ อ้าว อ๋อดึง <laughs> ดึงเยอะไปทุกคนอ่ะฮะผมมาเกาะตรงนี้แล้วก็ อ้าวเอาใหม่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อ่า อะไรครับเนี่ยอ่าต้องปิดนี้ก่อน นี่แค่นี้เลย แล้วก็นี่ นี่ นี่โอเค อ๋อผมเผลอไปโดนแพลตฟอร์มสีแดงนี่แน่เลยว่ะโอเคพอขึ้นไปแล้วก็ เอาใหม่นะฮะ เอาใหม่ อู้ แล้วก็ขึ้นไปแตะด้านบนแล้วก็อันไหนแขนเอาแขนมา คิดว่าปล่อยตัวห้อยไม่ได้นะครับอันตรายเกินโอเค อ่ะฮะ โอ้ยังมีต่อ ยังมีต่อนะครับทุกคน มีอะไรรอเราอยู่ ทำไมพอทางสะดวกแบบนี้มันไว้ใจอะไรไม่ได้เลยทุกคนแค่นี้เหรอ ตรงนี้ไม่ต้องทำลึกลับมากก็ได้นะทุกคนที่จริงอะ <laughs> ด่านที่สิบเก้าแล้วจะครบว้ามัน ไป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  โอ้หน้าหน้าแดงแล้วเขินเขิน เขินหน้าแดงเออไปเร็วไปเร็วไปเร็วอ่า เรียบร้อย ก็ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะฮะแต่เราก็ครั้งเดียวจบโอ้โห ด่านสุดท้ายนะครับนี่เราอยู่คนละเกมกันหรือเปล่าครับอ้าวเฮ้ย อะไรอ่ะโอ้มันจะเลื่อนไปเรื่อยๆโอ้โหเฮ้ย เออ เออโอ้โห เดี๋ยวนะ ตอนแรกคิดว่าใช้เวลาไม่เยอะแต่ไม่เชื่อด่านนี้ติดเป็นชั่วโมงนะฮะ เออแป๊บหนึ่งนะผมต้องหาปุ่มนะฮะ อ่ะฮะ อือฮึ ไม่ไม่ไม่ อ่ะฮะ โอเค อ่าโดนไหมโดนไหมไม่โดนไม่โดนว้าโดนจนได้นะครับมันยังมีจังหวะดีดขึ้นมานะครับเอาใหม่ เหมือนว่าเราเกาะแค่นี้พอเออ นี่อ้อยมันบังอ่ะ อ๋อ เฮ้ยต้องระวังจังหวะที่ดึงจนหน้าแดงด้วยนะฮะ อือหือ ไป อย่าเพิ่งขึ้นมา ไอ้ต้องกดให้มากกว่านี้เหรอทุกคน เอ๊ะ มันไม่ต้องห่วง ไอเสาหมุนมันไอ้นี่ฮะอ้าวงั้นก็สบายกว่าที่คิดอะสิ เออผ่านนะเนี่ย เนี่ยเพราะว่า ผมก็อ้าว อุ้ยจังหวะมันช้ามากเลยอะทำไงดีอะอือหือ เขาไปเกาะอยู่บนนั้นเลยแล้วมันจะไปตามทางรถทันเหรอ กดกดค้างไว้กดค้างไว้ยาวเลย ไม่ครับยังยังไหวยังไหว โอเค แล้วก็ อึส โอ้ยโดนโอ้ยแขนมันไปติด หลักๆครับคืออ้อไม่ใช่หลักๆคือมันนับแค่มือนะครับมันไม่นับแขนนะครับเวลาไปติดกับอะไรอะ นี่อ้อยผมก็ลืมปิด pop-up นี้ตลอดเลย อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยแขนเราไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าให้มือติดเชียวนะฮะ โอเค ไปอีก ไปอีกสู้สู้ สู้สู้ สู้สู้โอเค เออ เฮ้ยทัน แต่มันดูช้าจังไปสิเร็วไปเร็ว หรือว่าเราต้องไปเกาะข้างบนนั้นอึส อึสหลักๆอย่าให้แขนติด โอเค อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ อือฮึ ว้า เอื้อ อ่าเรียบร้อยจบแล้วทุกคน เอ๊ะมีสตันคนอื่นด้วยทุกคนผมใช้เวลาเล่นไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับโอ้โห Don't Break Obby นะครับ สนุกมากแต่เสียดายเขาน่าจะทำมาหลายๆ world หน่อยนะครับอือหือเขาทำมาแค่ world เดียวทุกคนไหนเรากด stun ผู้เล่นเพื่อนได้เหรอโอ้ยมัน stun เพื่อนได้จริงด้วย น่าจะเอาไว้แกล้ง เพื่อนๆในด่านยากๆนะฮะโอเคก็วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศจากเกมเนื้อเรื่องยาวๆมาเป็น Obby ของ Roblox นะครับเห็นว่า มาเจอ Obby ตัวนี้น่าสนใจดีก็เลยลองเล่นดูนะฮะ สนุกมากทุกคนอยากให้ทุกคนไปเล่นกันนะครับสำหรับ Don't Break Obby นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับ ขอฝากช่อง Facebook miniLOP นะครับมีโอตัวใหญ่ประกบหน้าหลังนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ